โอ้ยยังโชคดีอยู่มันอันนั้นเขาแก้เมื่อวานนี่ มันบ่ได้แก้แบบนี้ได้ แบกว่าท่านแต่ตาย ใช่ผู้ลาผู้ลาอยู่บ่มี กรรมของบ่ถึง
ปลาซิว
ปลาซิวน้อยมีแต่หัวปลาซิวพี่น้องเอ้ยคุณนะ
นี่ยังเบิ่งเฮือนยายอ๋อ
นู่นนู่นนู่น
มีหมอลำบ่
อุ้ยอีกระปู
หมอลำหยัง
ไม่มีหมอลำ
ฮะ
หนัง หนังอยู่วัด
วัดอีกก็คือไปตั้งวัด
ป่าวัด
ปลาค่อน พี่พี่เด้พี่ แม่พี่พี่พี่
บุญวัดเขาบุญเฮือนดิ
จวบจวบจวบอยู่
ถึงเฮือนถึงวัด
มีเจ้าองค์พระอยู่บ้านพ้นก่อน นี่นะ
สองสาม นี่ใส่หูเสียงบอลอยู่
ยังตีอยู่หั่น
มีครูบาหลอด
ปลาหน่อย
อุ้ยว่ะ ยังเป็นปลาดุก ไอ้ใส่ดีไปหากี้ใส่บุเห็น
ปลาดุกเอาเลยมีถุงมืออยู่
จับไปแล้ว
เงินตัวเข้าขาเด้
โอ้ยมันเป็นเนาะ
แต่ว่าฟาร์มมันแก้สองบาทได้ทางสีหนึ่ง
เอ้าลุกมือครับ
บักนัดไปแก้เมื่อคืนนี่ปลาซิวกุ้ง สองบาทอันนั้นได้ทางสีหนึ่งเนาะ
มองมันหลายเหตุอะเนาะ
อืมมันหลาย
อันนี้ก็ปลาค่อนมันก็ปลาหลาย
จังซั่นบ่ได้แล้วก็บ่มี เฮาบ่มี
ปลาขาวน้อย
ปลาคอดปลาเข่งปลาขาวปลาดุก กระปู
เข้าร่วนเข้าเหี้ย
ปลาน้อย จับมือ
โอ้ยก็เบิ่งเขาคนนี้มันขอคนคนนี้
ปลาสกระเดือกนะคะ
มองเอเล่มาไต่ไปไต่มา
อุ้ยปลาอะไรปลากระเดือก
ปลาค้อนนำกันเด้อจ้ะพี่น้องงมปลาค้อนงมปลาค้อน
โอ้ยสิบ่ายสามเลย คือแป๊บเดียวนึง จับมันสิจับไก่ไว้ก็บ่ได้จับเลย
โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
ปลาคอฮะ
ว้าย
ปลาคอได้ไหมเหรอ
ปลายัง
ปลาคอ
เพราะว่าที่สีมืออื่นเนาะแต่เก่า
พอแล้วปลาดุก
ย่านเป็นปลาดุก
เสือกมันแล้วมื้อนี้เหรอเลยมื้อนี้จ้ะ
พูดลายเธอได้หันอยู่ในเฟืองในเงาเฟือง
จับได้แต่ปลาขาว
โอเค
<laughs> ไม่กล้าปลาดุก โอ้ดีจ้ะ
อ่า
อืมปลาขาวน้อย
พอดีดิแม่พอดี
อุ้ย
เฮ้ย
แม่ดิ รวยลายรวยลายอยู่จ้าพี่น้อง
อืมอืม
ต้องใส่ถุงมือมางมเนาะญาติ นั่นเป็นปลาดุก
จับปลาขาว อืม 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 กระซิวกันหลาย
ปลาซิวเอาไปก้อย ก้อยสมัก ก้อยสมักน้ำ
ๆ <laughs> หยิบแต่ปลาขาวนี่ละ เอาเอาบ่ลง
เขาบ่ได้แห่กันกินบ่
มื้ออื่นนะสิบเก้า
ฮะ
สิบเก้า
แห่ฮะ
อืม
แต่แล้วก็เดี๋ยวว่าแห่นี่
งมบ่เป็นนะจ๊ะ
แม่ปลาดุกอ่ะ
ตัวใหญ่งมผู้เดียว
ปลาดุกน้อย
นี่ดีบ่มีหญ้านี่ว่านี่ หญ้าหัวควาดอันนี้
อืม
ทุกทีว่ามัน
อืม หลายเติบอยู่จ้ะ
ปลาซิวน้อยหลายหลายเนาะ
ได้สอบออกมาจากสอบใส่
สามห้า
ที่พอ
ว้ายดุกหน่อย
ฮะ
จักแล้ว
โอ้มันก็บ่พอแล้ว
โอ้ยไปแล้ว
เรือเฟือค่ะวะ
ไปกูว่ามันมึงซื้อเอาน้ำร้านค้าบ่แม่น
โอ้ยปลาเค็งแม่แม่
แม่ปลาเข่งตัวนี้ใหญ่ขนาด
อืม
ฮะ
มันขนาดไหนปลาเข่ง
อืม
มึงบ่ได้ซื้อเอาน้ำร้านค้าบ่
สิบศอก
ฮะ
ซื้อสิบศอก
เป็นสามสิบห้า
รวมกับอันเก่าสามสิบห้า
โอ้ยมันบ่พอเขา
อืมดุกหน่อย
บ่ได้ไปหาเอาเงินอีก อีสานไปเอาไม้ เอาสอบเข้าอยู่เฮือน
โอ้ยปลาเค็งแม่ใหญ่
แม่พุ่นน่ะแม่ปลาเข่งแม่ใหญ่
อืม
แม่นี่ปลาเสื่อมบ่นะ
สอง
สอง พอดี งมปลาค้อนค่ะพี่น้องขอขอบคุณนะคะที่มารับชมรับฟังคลิปให้ค่ะพี่น้อง ให้เป็นกำลังแรงใจให้เอ็ดคลิปต่อไปค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ